2.25 เออแต่น้อยเดียวบันได สำเร็จกินครึ่งเหรอ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
รวยรวย
เอาเหมือนเพื่อนนี่แก
รวย
ไปแทงไป
ซุ่มใส่คนเดียว
โอ้ยซอเล่นมึงจะวนอ่ะป้องบ่เนี่ย
ซุ่มใส่คนเดียว 29,000นั่งเงียบคนเดียว
ไหวเฮ้ยเดี๋ยว ว่างซับแม่งเฮีย
พักหนึ่งเวลาของเขาละ
วนหาป้องมันจะหมู่มีสามคนรูดละสองสามละไอ้เฮียวนอยู่ข้างในไอ้สัตว์ส้นตีนจะวิ่งไปข้างหน้าบอกไปเฮีย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เหล้าอันกินเหล้าอัน มือนี่กินเหล้าทั้งคืนกับเมาๆเลยมึงทำอะไรไปวะ
เฮ้แค่ ไอ้คอมที่นี่เฮต่อแฮลูกนะแฮเล่นตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่แฮเล่นแฮเล่นกะแฮอยากให้เล่นเป็นคนเล่นเองเงี้ย
นี่
ไอ้เฮียเขาจะได้วะ จอกไปไหนบอลมันยิงแฮบอลกูแม่งได้สัตว์เหี้ยแต่ บอลแม่งวิ่งไปข้างหน้ายิงได้เลยสัตว์แม่งวนกลับมาอยู่ข้างในไอ้เฮีย
ประท้วงได้แก
มันโกงมันโกงอ่ะบอกเลย
ยิงโก่งแล้วมันเป็นที่ของมัน เรียบร้อยนะ มันต้องลงจอยิงหมายิงเข้า ไอ้เหี้ย เซ็งว่ะ
อ๋อ หัวร้อนดิ
หัวร้อนดิ
ใส่กูอะไรก็ กูแล้วแซวแบน
20,000 กู20,000
หัวร้อน
ตูมหายอ่ะพี่นี่นะ หายแต่แม่งยิงง่ายกันไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย หายแต่นะโอ้ยเหี้ยนี่ก็สวยฟัด มีเข้าไปเลยเข้ากับเข้าไปเลย เออโล่งๆโอ้ยบอก อุ้ย เหี้ยจะเนี่ยบดเดียวยิง บดเหนียวกันเหนียวที่หายเหี้ยจ่อและมงจ่ออ่ะ ไอ้เหี้ยบอกเข้า
เข้าบ่
โอ้ จ่อและมงปึ้งเนี่ยไปเสือกไปโจรไอ้คนที่คุมเสาหั่นไอ้เหี้ย เนี่ยกูครับได้นอนนอนมึงนอนเลยไม่ต้องเล่นไม่ต้องลุกมา ไอ้เหี้ย
มึงอย่าง
ทีเดียวยิงเข้าไอ้เหี้ย
เราได้ตังค์ไหม
ยังไงยิงได้มาถึง
ได้ตังค์ไหม
เสียเกิงเสียเกิง
เสียเครื่องว่ะ เดี๋ยวจะพอ
ก็มึงแจง 2.25ไปที่บอก
ไอ้ปุ๊ก ฟัง
2.50ไอ้สัตว์เอ้ย
กำลังตัดต่อแล้ว
กี้บอกว่า 2.25ไปเดี๋ยว 2.50
จำไม่ได้จำไม่ได้
แล้วก็เอาไปลง
ไหวหาย ไปห่างมีจริงเหรอ ไอ้เหี้ยสกอร์ตัดไปแล้วเหรอ
ชี้เข้าใจหรือยังว่า2.25คืออะไรคืออะไร
เออหัวละหัวละ
บอกแต่คือนี่แง่วแต่ เยี่ยม มันเป็นลูกแค่นี้ตบมึงหน้าคว่ำ
เฮ้ย ตะกำบอตะกำบอ
เครียดเครียด
โดนเฮียดกี่เท่า เหี้ย
เวลาเหลือกี่นาที2 นาทีเอ้า